มาวันนี้พามาชมผลงานการเพ้นท์แก้วเยตินะครับ เป็นไม้ไผ่นะฮะ ในภาพตัวอย่างและวิดีโอเนี่ย สีเหลืองจะหย่อนไปสักหน่อยแต่ชิ้นงานจริงเนี้ยมีความเหลืองทองแล้วก็น้ำตาลนะครับ เมื่อเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย จะถ่ายยากมากในสีโทนนี้นะครับ ขั้นตอนของผมก็คือใช้สี น้ำตาล 2 กับสีเหลืองสักทองนะครับในการทำงานแล้วก็มีสีดำเข้ามาร่วมด้วยนิดหน่อยนะครับ โดยผมใช้ดำผสมกับน้ำตาล 2 ในการสร้าง แสงเหลือบต่างๆ เหลือบเงาต่างๆนะครับ วิธีการก็ตัวนี้ใช้แปรงแค่ 2 เบอร์ครับ แปรงเบอร์ 1 กับพู่กันเบอร์ 0 นะครับในการทำงาน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์อื่นก็คือ จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ในการสร้างเอฟเฟกต์ของไม้ นะครับ ให้สังเกตที่ชิ้นงานนะฮะ ก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจงานเพ้นท์ลายไม้ความละเอียดสูงครับ ได้ทุกโทนไม้ทุกชนิดไม้ครับ ทักมา 0661525682 ครับทั้งเบอร์โทรและ LINE ID เบอร์เดียวกันครับผม รับรองจะไม่ผิดหวังครับ การันตีความสมจริงระดับ Hyper Realistic ทุกงานทุกชิ้นงาน ทุกสเกลงานนะฮะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ครับ เราทำได้ละเอียดมากๆนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ